มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไม่ได้ป้องกันนะคะครั้งต่อไปเนี่ยหนูควรจะบอกแฟนว่าอย่างไรดีคะ
ถ้าหนูคิดว่าหนูจะมีเพศสัมพันธ์กับแฟนอีกแล้วแฟนอาจจะไม่พกถุงยางมาหนูก็ต้องซื้อถุงยางมาเก็บติดตัวไว้อะค่ะ
อืม ค่ะ
นะเพราะว่ามันเป็นการปกป้องตัวเองจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งความสุขชั่วครั้งชั่วคราวแค่แป๊บๆกับปัญหาที่จะตามมาที่ต้องดูแลตัวเองไปอีกในอนาคตเนี่ยพี่ว่ามันไม่คุ้มค่ากันหรอก
อืม
ถ้าแฟนไม่ยอมพกเราก็ต้องพกเองเพราะมันเป็นถือซะว่าเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อดูแลตัวเอง
อืมอาค่ะ
ที่เราเน้นเรื่องถุงยางอนามัยคือมันไม่ใช่แค่เรื่องท้องนะคะลูกเรื่องท้องมันก็คือแค่ปัญหาส่วนเดียวเท่านั้นของหนูในเรื่องวิธีคุมกำเนิดแต่ยังไงหนูก็ต้องใช้ถุงยางอนามัยเพราะว่าปัญหาที่ตามมามากกว่าแค่เรื่องตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ก็คือเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม อืม
ปี3ปีที่ผ่านมาเรา suffer กับโควิดจะตายแถมตอนแรกยังกลัวฝีดาษลิงอีกน้องไม่รู้หรอกว่าในอนาคตมันจะมีโรคระบาดอะไรบ้างการใช้ถุงยางเล็กๆอันเดียวมันช่วยป้องกันความเครียดของน้องในอนาคตได้อีกประมาณ1.8
อืม <chuckles> ค่ะ
ล้านอะทำไมถึงไม่ทำล่ะ
ค่ะค่ะ
ถูกไหม
รักคืออะไร